ถ้าคุณกำลังมองหาของขังเสริมดวงสามารถเข้าไปดูประเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of n o นมีเครื่องรางของขัง,งมากมายให้ท่านไดร้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวงหรือ addlineid addsmq 0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับพบกับพุทธคุณดี ของขังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับอัศจรรย์พระผู้ทรงอภิญญาละสังขารกว่า12ชั่วโมงแต่เนื้อตัวยังอ่อนนิ่มหลวงพ่อพินะผู้เปี่ยมด้วยอิทธิฤทธิละสังขารในท่านั่งขัดสมาธิ และนำไปตั้งไว้ที่สุสานพินะที่ทันสั่งให้สร้างไว้แล้วย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่15ตุลาคมปีพุทธศักราช2 5 4 5ชาวบ้านต่างเดินทางไปที่วัดส,สนมราวหมู่ที่สองตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีด้วยเกิดเหตุปรากฏการความมหัศจรรย์ภายหลังการมรณะภาพลงอย่างสงบ ของหลวงพ่อพินะสิริอายุ89ปีจ่าวาดวัส,สนมราวล่างหลวงพ่อพินะนั่งหมดลมหายใจในท่านั่งขัดสมาธิอย่างสงบเหตุที่ไม่ปกติเพราะท่านบรรณภาพเมื่อเวลาประมาณ5นาฬิ14นาทีแต่เวลาล่วงเลยกว่า12ชั่วโมงร่างกายเนื้อตัวของท่านยังอ่อนนิ่ม ไม่คล้ายดังคนที่หมดลมหายใจแต่อย่างใดก่อนหน้านี้หลวงพ่อพินะได้ทำหนังสือเขียนสั่งไว้มีใจความว่าเมื่อฉันละสังขารขอให้ปฏิบัติตามนี้คือห้ามฉีดยาศพตัดเด็ดขาดให้เก็บศพไว้ในสภาพนั่งขัดสมาธิให้บรรจุศพไว้ในที่ที่เตรียมไว้ณสุสารพินะไม่ต้องมีการสวดศพ ไม่ต้องบอกคนมากห้ามเผาศพด้วยเด็ดขาดสั่งณนะวันที่4ตุลาคมปีพุทธศักราช2545ลงชื่อพระพินะปิยทโรพระอาจารย์ใหญ่ประธานคณะปฏิบัติธรรมวัดสนมราวิหารพระพิสารมงคลวัดเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีในขนาดนั้นกล่าวว่า ได้ทำการบรรจุศพในวันที่16ตุลาคมปีพุทธศักราช2545และทำตามที่ท่านสั่งไว้โดยสั่งช่างทำโลงแก้วบรรจุศพในท่านั่งอัตโนประวัติหลวงพ่อพินะมีนามเดิมว่าทวายหารสาลิกิตเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราช2456บ้านหัวรำโพง อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีไห้เด็กหลวงพ่อมีโรคประจำตัวรักษาไม่หายหลังการร้องไห้ทุกครั้งจะต้องมีอาการชักจนหน้าเขียวโยมมาดาพาไปหาหมอรักษาโรคแต่อาการไม่ดีขึ้นคั้นพ่อหมดถนทางจึงได้พาบุตรชายไปหาหลวงพ่อศินจ่าวาดวัดหนองเต่าตำบลโนนขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีหลวงพ่อศิลบุว่าชื่อถวายเป็นการากินีให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพินะมาจากคำว่าพินะแปลว่าหันหน้าหันหลังเปลี่ยนทิศทางไม่แยแสหรือเลิกคบกันนับตั้งแต่นั้นอาการดังกล่าวได้ทุเลาลงปีพุทธศักราช2481 โยมบิดาได้ล้มป่วยและเสียชีวิตจึงได้บรรพชาเป็นสมณรน,นเพื่ออทิศส่วนบุญส่วนกุศลพออายุครบบวชจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิสุนวัดหนองเตา่าโดยมีพระครูอุดมคุณาภรเจ้าคณะอำเภอทับทันเป็นพระอุปชาและพระมหาอำนวยเป็นพระกรรมวาจาจารในระหว่างเป็นพระพิสุพระพินะได้ขออนุญาตเจ้าว,วาดออกประจํารรษา ที่วัดเกาะเทพโพอเภอมโนรมจัังหวดชัยนาทได้ศึกษาพระธรรมจากหลวงตาคําให้รู้ถึงสังขารร่างกายมนุษย์และสัตว์ล้วนมีเกิดแก่เจ็บตายร่างกายเน่าเปื่อยปีพุทธศักราช2481ท่านสอบได้นักธรรมตีและออกธุดงฝึกปฏิบัติกรรมฐานณวัดรรมตะโกพุทธโสภาอเภอท่าวุงจัังหวดลบบุรี ก่อนจะเดินทุดงไปในหลายจังหวัดในภาคเหนือภาคใต้ประเทศพมา่าลาวคขมรอินเดียปีพุทธศักราช2485พระพินะได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นปุริษธ,ธโตวัดป่าสุนทาวาสจังหวัดสกลนครหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงตามหาบัวและพระอาจารย์อีกหลายรูปที่ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ปีพุทธศักราช2527 หลวงพ่อพินะจาริกธุดงผ่านมาถึงวัดโบราณบ้านสนมราวเขาโบดตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเป็นวัดล้างแต่มีสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรมชาวบ้านจึงนิมนต์ให้จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ปัจจุบันกลายเป็นวัดสนมราวและกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการหลวงพ่อพินะเคยปรารภกับคณะศิษยานุสิทธิ์ว่า สถานที่แห่งนี้มีความเหมาะสมใช้เป็นที่ระสังขารและได้มอบหมายให้จัดสร้างเตรียมไว้ร่วงหน้าเป็นอ่างน้ำด้านล่างที่ใส่สังขารอยู่ด้านบนอันเป็นปริศนาธรรมหมายถึงการอยู่เนื้อพ้นน้ำดังเช่นบัวสีเหล่าที่พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวเทศนาไว้หรืออีกในหนึ่งคือเนื้อการตายเวียนว่ายตายเกิด สำหรับสุสานที่เก็บสังขารหลวงพ่อพินะคณะสิทธิยานุสิิ์ได้สร้างเจดีลักษณะคล้ายองค์พระปฐะมเจดีครอบไว้สูงประมาณ10เมตรด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อพินะตายฐานเจดีเป็นน้ํามีเป้าแหวกว่ายทุกวันจะมีสาธุชนที่เคารพศรัทธาเริ่มใสเดินทางมากราบไหว้สังขารหลวงพ่อพินะที่บรรจุอยู่ในโรงแก้วอยู่เป็นประจำ ็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด u ั s สไคร e อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่